สบายดีและสวัสดีพ,พี่ๆน้องๆเอทุกท่านวันนี้มาอยู่กับเบาหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเหยจังใดก็ขอฝากความหักลรความคิดทอดไปหาพ,พี่ๆน้องเอฟซีทุกทางฟังไทยคือเก่าที่ผ่านมาฮันเดอร์ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วเนาะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเบาลุยเนาะได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของ เมืองไทยให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องในสมต่อไปใหลเนาะทุกคนสลหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะเบาลุยจะมาแสดงความยินดีนําคนลาวที่ว่าไปทํางานอยู่ในเมืองไทยทุกคนที่ว่าเพื่อนนะครับเงินเดือนอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะเบลลุยได้เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็มีความสุขแทนเนาะคนลาวที่ว่าเพื่อนเอ่ทงานด้วยเงือแหงอยู่ในเมืองไทยนะทุกคนเนาะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วกะ็ยิ้มตามในหน้าท่ามาเห็นแบบนี้นะทุกคนเนาะอันนี้มันก็นเป็นความภูมิใจแทนคนลาวเนาะที่ว่าตั้งมกตั้งใจเนาะออกจากบ้านเกินเมืองนอนทุกคนเพื่อว่าจะไปหาเงินอยู่ในเมืองไทยเนาะเพื่อจะได้มีเงินเนาะส่งมาหาลูกหาเตา้าเรือหา,หาพ่อหาแม่อยู่ในเมืองลาวพี่เลยทุกคนให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะข้าพระเจ้าเห็นและะ้วก็รู้สึกว่า,วาดีใจแทนเพื่อนเนาะถึงว่าบาวลุยจะ มูมีโอกาสได้ไปหาเงินแบบนั้นกะยากบูเป็นอย่างทุกคนจังใดก็ขอให้สู้ๆเด้อแห่งงานลาวหรือว่าคนลาวเนาะที่อยู่เมืองไทยเนาะบอลุยยูพีกะจะคอยเป็นกำลังใจติดตามกันตลอดไปเด้อเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจเด้อเรื่องราวดีๆนี่เนาะของบ้ามิดพาพื้นทุกคนเนาะที่เพื่อนกะเป็นเอ่อคนลาวเป็นแห่งงานลาวน,นี่แหละที่ว่าไปทํางานอยู่ในเมืองไทยแล้วกะหอดมือเงินเดือนคนออกะเนาะเพื่อนกะเก็บความดีใจทายทอดเรื่องราวดีๆนี่เนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องในสุมว่าการเทศดงานอยู่ในเมืองไทยว่าได้เงินประมาณนี้เนาะถือว่าจะได้สัมปทาก็ยกากมันก็เป็นความภูมิใจเป็นค่าแหงที่หาแลกมาเนาะหน่วยนำพักน้ำแรงเฮามันเป็นความภูมิใจแล้วทุกคนเนาะแล้วเฮาจะไปเบื้องความรู้สึกของเพื่อนนำเนาะ่าเพื่อนจะมีความรู้สึกแนวใดใด้นก็เพื่อนจะเว้าถึงคนไทยะไไอะแรใเนาะที่ว่าช่วยซัพอดช่วยเบือ้องแยงดูแลเนาะ ให้มียุ่มีกินให้ได้เฮตุเวียางานทำทุกคนก็ต้องขอขอบใจเด้อพี่น้องชาไทยเนาะที่ว่าช่วยเบื้องยงซัพพอร์ตให้เหงานเรลาได้มียุ่มีกินเนาะได้มีเงินส่งมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าอยู่ในเมืองเลาาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรทุกคนเนาะเพื่อบุเป็นการศักษาเสียเวลาเอาไปเบิ่งไปส่มพร้อมกันเลยเนาะสวัสดีสบายดายพี่น้องคง้าปสวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่ามีเพื่อน น,น้องเนาะบันทึกตาเป็นวันเสียใจแก็ดีใจพร้อมอพ,อพี่น้องเสียใจก็พอหยังซื้อหวยพูดถึงพี่น้องเลยซนะื้อหวยพูดถึงบันทึกสิ้นเดือนพี่น้องแต่ก็เดือนๆๆๆนเดือนของมาเบิงน้ำกันหน้าว่าบ่เมียจะได้เงนนินเดือนเดือนนี้ได้เท่าใดแต่ไปเบ,บิ่งน้ำกันหน้าพี่น้องนเนาะไปหน้าพี่น้องหน้าตอนนี้กามาเป็นหน้าพี่น้มมนนองเด้อตู้กดเงินเลยพี่น้อง น้อกันลาคือได้ตัวใด้แล้วพี่น้องเนาะไปน้อกันเลยบ้านยางลัดไปทางนี้เลยวันี่ฮะ,ะไปทางนี้เป็นยังไปรุ่นเะน้อทุกคนเด้อมาจะได้หลากนะันไดลนั่นทุกคนเนาะ โอ้ตัวนี้จะเป็นตู้เพื่อนเนาะตู้ a t ททุกคน ATM กดเงินเนาะเพื่อนจะยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนโอ้เบาลุยคิดว่าตู้กดเงินแล้วว่าตู้ ATM นี่จะยู่ในทางหลวงใหญ่ๆทุกคนผมคิดว่าเพื่อนจะตั้งอยู่ในสุมโนแบบนี้นะทุกคนเนาะอยู่ในสุมโนคล้ายๆคือเป็นอยู่ในห้มเงือนเลยนะนี่เนาะอยู่ในห้อมตึกอ,อาคารนี่เลยเนาะ ประเทศไทยเพื่อนจ่ายเงินเดือนเอ่ด้วยการโอนเข้าบัญชีเลยเนาะเขาจะใส่บัตรไปกดเอาเนาะแบบเบา,เา,เาตีไปไปเห็นเนะีะโอ้ตู้กดเงินอยู่ในฟั่งไทยเพื่อนเอามาใส้ตามเออ่า ที่ห่มที่ซุมชนแบบนี้แล้วนะทุกคนเนะาะเบ้าลุยหาก็เห็นเป็นครั้งแรกนะนี่คิดว่าเพื่อนมีอ่าะพออยู่ในแต่ทางหลวงแล้วว่าไกล้กับธนาคารเนาะกิเทแล้วเพื่อนออกมาใส่แบบในซุมโนอยู่ในบ้านนี่เลยทุกคนโอ้เธอว่าสุดยอดไลมาดุนงเล่น,นอของมาแล้วโอ้โหในหลายแท้ พอรล้เห็นเราก็มีความสุขแล้วก <c oughs> ็ดีใจนำเนาะทุกคนเนาะที่เห็นคนลาวเอาได้รับเงินเดือนจากการทํางานด้วยเงื่อนแหงตัวเองทุกคนมาไปเลี้ยงถือยังเนาะถือยังจากโอ้ยคือบอกว่าทุกเกี้ยนหน่อยแท้จ๊ิงจำนี่ก็พ่อแล้วกินยังไรมากก้องในหน่อยเปล่าไม่มากก้องใหญ่หรออะไรจะได้เงินกันว่าย่อเยอะแต่อีกเนาะใครจะได้เงินไปนอนาก โป้ได้หลายแท้ปานเป่าลุยได้ดูเนาะอู้น่าจะมืนกลัวม,มืนปลายเลยทุกคนแต่ว่าเพื่อนยังบุทันโปรายละเอียดเนาะเดี๋ยวเขาติดตามไปอีกไม้ได้คายออาเปิดกล้องหน่อยยงแล้วการโหลดยัไม่มีเลขะ โซงเงินเออพ่อเนี่ยเดี๋ยวเมาลดูดวงเดี๋พวผมจะได้จากติ่กนนั้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เออบะมีดไปกดเงินมาแล้วก็บมื่อต้นไหนพี่น้องเบิกน้อพี่น้องเนาะว่าบะมีดได้เงินเท่าได้เดือนนี้เห็นงานอยู่ไทยได้เงินจักพันมาเบิกน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้จักพันจากบะมีดบะมีดไปกดเงินแล้วนี่ให้เบิงน้ำกันพี่น้องเี่ได้พี่น้องกินเดือน ราะว่าที่แรกว่าใส่พี่น้องเบิ้งตอนนั้นอยู่ปุ่นเลยแต่ว่าออคนมันลายพี่น้องก็เล,บลยบวดแดดตอ,อนนี้นะแมคนลายปวดก็เลยบวดแดดทายอยู่บ็ปลอดภัยพ่อแม่น้องน้องเนาะี่แดดพี่น้องแบบว่าเรายามไปกดมากกันนี่แดดจำนี้พี่น้องโอ้โหในหลายทุกคนอ่ะได้เอฟซีเป็นยิถามว่าไดดยอดถอดได้ทอดได้เนาะเดีังมันมีสินนำให้เบิ้ง 2> 1นึ่งดเนหนังเด้ออาแปลงกล้องดีๆบมลุยลุ้นนำยู่นี่นะโมลุยก็ลุ้นไปนำได้นี่หนึ่งสองสองสามสามสี่สห้าห้าหหกดเจ็ปดแ้า สิบสิบสิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดสองสิบสองสิบสามสิบสามมื่นสามันมีอีกแล้วนะครมื่นสามกับอีกสองร้อยอ้องร้ยกับยี่สิบาทโอ้ลายแทบว่าเราว่าลุยตะลึงเลยเนาะมันว่าเป็นเงินกีบแบบก็ถือว่าโอ้ลายของวันเราไปนอนกหกล้านไปเกือบเข้าเจ็ดล้านอะไรท้ดสองร้อยยี่สิบบาท มูลสามกับพวกยูบอมาณเกียบเงินกินเป็นเงินเกียบไปคือได้อยูพวกหลานปลายพี่น้องเกือบเจ็ดล้านหมดแล้วพวกลานปลายพวกลานเจ็ดเกือบเจ็ดล้านพกลานเจ็ดพกลานแปดประมาณนี่แหละพี่น้องเ็นงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยก็โอ้คือมาถึงเงินลายพี่น้องโอ้สมศรีลายเฉือบอยู่ถ้ากินถ้าเป็นใจแทนเนาะีใจแทนเบาเ็นงานอยู่เ็นงานอยู่ประเทศลาวนี่ก็อยู่ประมาณหาเดือน ประมาณหาเดือนพี่น้องจะได้เงินซ้ำนี่ซีนถึงห้าเดือนประเทศไทยกับเดือนจะได้เงินประมาณนี้ได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวไปทำเงินปลายพี่น้องอูุ้่นหลายเดือดยกคิมแล้วพี่น้องเนา้องกับพ่อขอบุญขอบคุณเด้อคนไทยทุกคนนายจ้างทุกคนแดี๋ยวกับคนไทยทุกคนเนาะที่มีตาให้บะเม็ดหรือว่าให้คนเอ่อคนเล้าทุกคนมองให้มองตารมาหากินเนาะพี่น้องเนาะงกับพ่อขอบุญขอบคุณเด้อนายจ้างทุกคนเดี๋ยวกับคนไทยทุกเนาะขอบใจเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณคนไทยทุกคนเนาะ อันนี้บัวลังเกียดคนลาวทุกคนนั่นแหละพี่น้องขอขอบุญขอบคุณในรายเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อคลิปนี้กับู่มี่ยังเนะพี่น้องก็ขอก่อนที่เมื่อวานจะทำนี่แหละพี่น้องขอขอบุญขอบคุณน้ำอันนั้นเอฟซีของสองบะมีดนะพี่น้องเนาะกัขอบุญขอบคุณน้ำทุกคนทุกคนนั่นแหละที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนิ่นนะพี่น้องเนาะกัขอขอบุญขอบคุณในรายเด้อเอฟซีทุกทุกคนขอบคุณขอบคุณครับ สมเสรเดอบามิดเดอจุ๊บหนึ่ี่น้องเขอบคุณในไลท์ที่คนกดไลค์กดแชร์ให้กดทีนกดกดติดตามในนาะพี่น้องเนาะเป็นกาลังใจให้บามิดนำเลยเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นยังไงเนาะพี่น้องหลักชาที่ได้เบิ้งได้สุ่มเนาะเฮาก็ได้เห็นแล้วทุกคนว่าเงินเดือนของแหงงานลาวหรือว่าคนลาวที่ทํางานอยู่ในเมืองไทยอู้มันก็ในหลายสมควรนอกคันเฮาประหยัดอดออมนี่ถือว่ามีเงินเก็บแน่นอนทุกคนเดือนนึงก็คันไลท์เป็นเงินขีบมหากระประมาณ หกถึงเจ็ดล้านคนนัทุกคนเนาะอู้มันก็เป็นจำนวนหลายได้ถ้าว่าอยู่ในเมืองเราก็โซ่จะได้สัปดา์ก็ใช้เวลา 3, 4, 4, ว่าสามสี่เดือนห้าเดือนอะลรทุกคนเนะาะจังยิมีเงินได้ถึงขนาดนั้นเนาะเวลาบ้ารู้เห็นรายการผู้ซื้อว่ามีความสุขแทนคนลาวเนาะที่ว่าเพื่อนสามารถใช้เงินแหงหาเงินนาคำได้แล้วก็มีที่เก็บมีที่เพื่อนพาใส่เนาะเพื่อครอบครัวพ่อแม่ยิ่ทางฝั่งเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรทุกคนแล้วก็ต้องขอขอบใจอีกทีหนึงเนาะ คนไทยไดียว่าช่วย support, สปอร์ตช่วยเบื้องแยงช่วยเฮ็ดให้งานเรามีวิเยเฮ็ดงานทำเนาะย่างเป็นปกติทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่บอลลุยได้นำมาฝากมาตอนพ่อผม่พี่น้องอยู่ในวิดีโอนี้แหละเนาะถ้าผู้ใดซื่นชอบก็บสามารถกดไลค์กดแชร์ให้บอลลุยเด้อเพื่อจะได้มีกำลังใจเนาะในการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ต่อไปแล้วทุกคนสลาบวิดีโอนี้ก็จะขอบฝากไว้เช่นนี้เนาะ สุดท้ายในการอ,อกเก้าว่ะมาสมัยดีบ๊ายบาย